สิ่งที่เรากลัวที่สุดก็คือความตาย ถึงเราจะกลัวมันมากแค่ไหนเราก็เดินไปหามันอยู่ทุกเวลา การตายหนึ่งครั้ง คือการสั่งสมดีและชั่วไว้หนึ่งชาติ ความดีความชั่ว กฎกรรมดีกฎกรรมชั่วเนี่ย มันไม่ง้อ คือมันไม่ง้อใคร ใครจะเชื่อมันหรือไม่ มันก็ให้ผลตามที่ผู้กระทำกรรมนั้นๆกระทำลง การเดินจงกรมจึงถือว่าเป็นการสร้างสติ ในอริยบทเดิน ทุกชีวิตเนี่ยความตายมันไม่เลือก ว่ามันจะตายเอาตอนนอนหรือตอนนั่งหรือตอนเดินหรือตอนยืน หรือตอนไม่นั่งไม่นอนไม่ยืนไม่เดิน บทมันจะมามันก็มา การภาวนาจึงถือว่าเป็นการพัฒนาจิต ให้เราเห็นหนทางไปที่มันปลอดภัย นั่นก็คือมรรคผลนิพพาน